เช้าวันเสาร์ไม่เหงาอีกต่อไปนะครับ วันนี้ลูกค้าเต็มหน้าร้านตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกคันนี้ก่อน แต่งรอบคันทั้งร้านนะครับ เป็น Toyota Revo นะเดี๋ยวให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ กันชนจากแบรนด์ Hammer ทั้งหมดนะครับ MMT อันนี้ครับ 33 12.5 R20 ประกอบกับ Mac XPD นะครับ ข้างหลังเป็นโช้คจาก TJM นะครับ นี่สวยงามกันชนหน้ามีไฟไฟบาร์จาก Iron Man F150 Raptor แท้นะครับ ตัวนี้จากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายนู้น ตัวนี้รอเปลี่ยนยางแอมเหมือนกันครับ เป็นแอม3720 ตัวนี้สวยๆครับมาต่อมาคันนี้เอเวอเรสต์นะครับ จากระยองนี่ตัวนี้มาล้อแม็กยางก็สวยงามนะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นงานส่งศูนย์นะครับที่เรา ได้งานจากศูนย์ของพัทยามานะครับ เป็น Everest Next Gen นะครับ ตัวไทเทเนียมตัวท็อปเลยตัวนี้แม็กตัวนี้ของแวมไพร์นะครับ รัดยางโตโยนะครับ สเปค 275 55 20 พร้อมกับโช้คข้างหลังนะครับเนี่ยให้ดูโช้คข้างหลังจะเป็น Profender นะครับเซ็ตโหลดตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะมาโหลดกับเรานะครับ ป้ายแดงนะครับ ลูกค้า Toyota Revo Cab นะครับ ป้ายแดงจัดเซ็ตโช้ค standard นะครับของ Profender ปรับ 8 ตัวนี้ไม่ได้ยกเพิ่มนะครับ ตัวนี้มาที่อีกคันหนึ่งคันสุดท้ายครับ คันนี้ Ford Ranger Raptor นะครับดุดันไม่เกรงใจใคร อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนกันชนท้ายจาก Hammer นะครับ สังเกตว่าเนี่ยมีห่วงแล้วก็เข้ารูปตรงนี้ครับพอดีเป๊ะเลย ยกก้อนรองก้อนข้างล่างกำลังทำอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวมีเปลี่ยนชุดแม็กยางด้วย ก็ช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แนะนำให้จองคิวก่อนตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยครับ